ชิบหายมีควายชิบหายมีควาย
Get out bro Get out bro
ชิบหายมีควาย ชิบหายมีควาย
ไอ้ เนี่ย กดไปกดตะโกน เดี๋ยวนี้ พวกแกไม่ยอมกดไง คลิปเราไม่เล่นเอาไว้ กดเดี๋ยวนี้ เอากดแล้วใช่ไหมเอาดูได้
ใช่มันเป็นบอลที่เสียไปแล้วเอาเฮ้ย
มันจะมาแต่งตัวเหี้ยอะไรของมันวะ
I am the son of God.
Son of God!
โฮโมฮอก
ปลุกเสกจากน้ำอมฤตบนเทือกเขาโอลิมปัสเลยนะเว้ย
เออมันนี่เทพอินเดียคนไหนสักคนปะ
เทพอินเดีย What the fuck เทพอินเดียบอกเทือกเขาโอลิมปัสไอ้นี่บอกเทพอินเดีย
อินเดีย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับอินเดียวะ
เอ้าแบบพี่แบบเทพอินเดียเบื่อกันไปอยู่ภูเขาหรือปะ
ไอ้บ้า
ไปคุยกับพี่ชายตรงนู้นไปนะแล้วไปคุยกับพี่มึงตรงนู้นไปนะ
ไปคุย กับพระราม
นี่ก็คือน้องผู้โชคดีที่ตอบคำถามโดนใจคลิปที่แล้วเม้นอะไรก็ได้เม้นมาเลยนี่คำถามนะเม้นอะไรก็ได้อยากเม้นอะไรอยากเม้นด่าอยากเม้นแนะนำอยากเม้นกวนอะไรตามสบายใจชอบเลยเอาที่สบายใจเลย
ใหญ่มาก
อะไรวะ
กูมามึงมุมไหนกี่รอบแม่งก็น่าตลกว่ะ มึงเป็นผู้ใหญ่ ไปเติม Robux สักหน่อยสัก10 Robux หาเลยแต่งตัวเปลี่ยนหน่อยใส่แว่นก็ได้ว่ะ
ไอ้เนี่ย เออเปลี่ยนชุดหน่อยก็ยังดีอ่ะ
ไม่มีตังค์
แต่งอะไรอยากก็ได้ใส่แว่นก็ได้เนี่ยมันจะได้ดูแบบ
ไม่มีตังค์ เหมือน XD อ่ะ XD แม่งไม่ซ้ำวันเลยแม่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเลย
เติมเถอะขอร้อง
ไปหาแว่นฟรีมาใส่ไป
ใช่ของฟรีมีตั้งเยอะตั้งแยะเว้ยพูดถึงแว่นน่ะต้องแว่นออปตัสนี่ให้ดูเลยแว่นออปตัสแว่นกรองแสงกรองแสงสีฟ้าถนอมสายตารักษาสายตาไม่ให้ตาถลนลงมาจากเบ้าและมีคุณสมบัติที่โคตรจะยืดหยุ่นและคงกระพันมันสามารถทนได้แม้กระทั่งเท้าอุ้มตีนขนาดยักษ์ของ
เออ
T-Rex ได้ลิงก์อยู่ด้านล่างไปสั่งซื้อกันได้นี่เอาไปได้โค้ดโอเว่นเนี่ยอันนี้ไปบอกเขาว่ามาจากช่อง owenkingdom โค้ดโอเว่นรับเลยส่วนลดทันที100 บาทพร้อมไหมยังเฮ้ยวันนี้เรามาเล่นอะไรกันนะมาผี
เออใช่
อีกแล้ว
ไอออฟกดออกไปเลยออฟกดออกไปเลย
นายออกมาอ้วนขึ้น บวมนะ
แบบได้อยู่ก็บวมขึ้น
กูไม่มาเล่นเกมหนุกมากเกมยิงปืนวันไหนกูมาแม่งเล่นเกมผี
ไม่เเหมือนแกล้งอ่ะมันแกล้งกันอ่ะ
ดีเจโซฮอน ดีเจโซฮอน
ดูเฉยอันนี้ไม่ใช่โซฮานะโซฮอต
ไปเถอะ
เฮ้ยสองคนแล้วมึงจะเล่นไหมไม่เล่นก็ออกดิส
นั่นเลย
ว่า
ไป
ผมกลัวผี
ไม่เล่นเกมผีไม่เล่นโอ้ยเช้าอ่ะ
อุ้ย โอ้โห
ความซื่อสัตย์
โอ้โห
หลบไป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 
โอ้ยเพื่อน
โอ้
สวัสดีครับสุดสวย
ไม่ทราบว่าชอบทรงผมไหมครับ
เฮ้ยจะหายไหมเกมเนี้ย มี 5 คนพอดีเลย
เราไม่ มาแล้วไปกี่คน5 คนนี่น้องเขามาส่ง
ไม่ยอมมา
บ๊ายบาย ปรับภาพให้สุดและปรับคุณภาพกราฟิกให้สูงที่สุด
โอ้ยเปิดสูงสุดกูจะไม่ได้เล่นเนี่ยเปล่าไม่ได้กลัวผีนะกูกลัวคอมกูพังคนนะเป็นเหมือนบ้านในฟ้ามูลเลย
เขาไม่ตายอ่ะ
ไม่มั้ง
เออเฮ้ยคุณว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไฟฉายจากไหนอ๋อ
เอฟเอ้ยนี่
คนเล็กหนึ่งไง
บ้านคุณคุณบ้านคุณคุณยังเลย
ไงเลขหนึ่ง
เหมือนบ้านในฟ้ามูลเลย
ใช่ไหม
โกไบติ้ง
เอาไปเราตัวมันเด็กน้อยเลยกลัวอะไรนักหนาวะ
นี่บ้านเราเอง
เฮ้ยสนุก
I am the son of God
เนี่ย
with the come for some money
อ่ะ
อะไรนะ
แปลว่าอะไรนะขอรอบนี้
พ่อฉันชอบเล่นสระว่ายน้ำแต่ฉันไม่ได้รับแนวคิดของมัน What the fuck
โอ้ยนี่มันอะไรอ่ะนี่มันโอ้โหผลงานระดับปอวิ
เหี้ยเลย
เฮ้ยเฮ้ยแม่งหลับอยู่อะ
ชี่
มันไม่ใช่แม่น่าจะเป็นเพื่อนมากกว่า
กูแม่งเบาที่ผายเลย
รอบหน้าถ้าแบบผีมากูใส่
เพิ่มให้สุดเยอะๆไปเลยไม่เร้าใจเลย
ไม่ว่าทางไหนก็ไม่มีใครขึ้นไปอะไรวะอะไรไม่มีเหตุไม่มีเหตุผลที่ฉันควร
ทำไมมีตู้ ทำไมมีตู้
นี่อันนี้บ้านเราใช่ปะเราตื่นมาด้วยเหตุผลบางอย่าง
เฮ้ย เมื่อกี้เสียงอะไร
นี่เราห้าคนอยู่เนี่ยนี่เราห้าคนอาจอยู่ในห้องเดียวเลยเหรอเรานอนไงอะ ไม่เคยเห็นห้องครัว
ว้าย
ไม่เคยเห็นห้องครัว
ว้าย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 
อุ้ยอุ้ย
เป็นเหี้ยอะไรกลัวแม่
แม่บังคับเอากลับไปที่เตียง
ขอโทษครับแม่เดี๋ยวนี้เตียง
เอา
เมื่อกี้เห็นเหมือนฉันป่ะ
เดี๋ยว
ไม่เห็น
เอาเฮียพวกกูโดนไล่ออกบ้านเลย
เอา
คนหนึ่งนะแม่กูสั่งไปนอนทำไมกูอยู่เนี่ยแม่กูขับรถมาทิ้งแล้ว
ไอ้อยู่ดีแม่กูจับสแกนใส่หน้าแล้วก็สั่นหน้ากูรัวๆเลย
อะไรมันขึ้นฉันเข้ามาจากอีกด้านหนึ่งได้ฮะ
เสียงเหี้ยอะไรวะโคตรดังเลย
เมื่อกี้ไม่รู้อ่ะเราไม่ได้ดูอ่ะ
ไม่รู้ได้ยินเสียงอะไรหล่นเมื่อกี้อะ
นั่นดิ
รถนี้มาจากไหนอ่ะ
คันไหนคันนี้เหรอคันรถนี่เหรอ
เฮ้ยมึงมาไง
แล้วทำไม
Get out get out
กูสูงไปถึงประตูด้วยซ้ำ
มันล็อกอยู่ต้องการกุญแจหาต้องหากุญแจ
อีกฝั่งหนึ่งเปล่า
ค่อยเป็นหลังเปล่า
อะไรอ่ะคุณแจห้องน้ำไม่ควรอยู่ใกล้
แม่งอะไรก็กุญแจอะไรก็กุญแจแม่งหาอะไรก็กุญแจเจอแล้ว
ฮะ
เป็นขยะไปว่า
กุญแจ
ไหนดอกเอาเปิด
มันไม่น่าจะเป็นกุญแจนี้นะ
โถส้วมเอ้ยกุญแจ
อย่ามาไขเข้าไปได้ไงกันกูไขไม่ได้เมื่อกี้
ไหน
กูอยากรู้ใครไม่มันเอาไม้มาเลยมาบริเขตตรงนี้วะ
ไปเร็ว
เฮ้ยเปิดแล้ว
อ๋อ มันนี่ มันนี่อะไร
รู้แล้วทำไมไม่มี
ว่าเขียนในทางตรงอ่ะ
อะไร
ไอ้ยอมเลยหลังวะ
อะไร
อะไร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 
ไม่มี ไม่ต้องมาหลอก
เข้าไปซ้ายหรือขวา
ซ้ายหรือขวา
นู่นนู่นขึ้นบนขึ้นบน
ทำไมมันชันจังวะ
วิ่งถอยหลังโชว์เชิญหลังกูไปหน่อย
เอาเฮ้ยฉันเห็น ฆ่าตัวตีสิเขากระโดดลงไปข้างล่างโดยไม่ทราบสาเหตุ
กูโดดลงไปทำไมมันอันตรายนะคุณ
ไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรชมวิวแบบใกล้ชิด
โดดลงไปเหี้ยเลยวะ
เขาโดดลงไปทำไมอ่ะ
แล้วเรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
นั่นดิ
กูแแล้วแม่มาปลุกกูแล้วกูก็มาตื่นที่นี่คืออะไรวะเฮ้ยอะไรรองเท้าใครวะ
เออโอ้โห
รองเท้าแม่งรองเท้า
โอ้โห
แม่งตีนแม่งยักษ์แน่ตรงเท้าโคตรใหญ่เลยเว้ยใหญ่เท่าหน้ากิสลีเลย
ไอ้นี่ใส่ดิ
เฮ้ยบุลี่เหรอ
กูใส่ไม่ได้
เขาบอกว่าคนที่ใส่ได้จะเป็นเจ้าหญิง
รองเท้าแก้วนี่เป็นของใคร
ไอ้นี่ลองใส่
ไอ้กีใส่เข้าไปได้โอ้ที่รัก
ที่รักโดดฆ่าตัวตายกับฉันมาเร็ว
คุณเปลี่ยน
จะเดินแล้วก็มึงจะเดินถอยหลังอีกนานเพราะว่า
ไอ้เหี้ย
มีสำรวจนี้ด้วย
ขวาร้ายซ้ายดี
มึงลองแล้วนะมึงรอเผื่อพี่มากกูมารอ
ไอออมเดินก็ไปออมโลเพเป็นแม่นาคดิ
พี่นาค่ะ
มาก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 
มากไม่ใช่มาก
พี่มากค่ะ
เอาแบบเซ็กซี่นะเอาแบบเซ็กซี่เอาแบบเซ็กซี่
ยืนผ่านไปข้างหน้าให้ดิอย่าหันหลังมาดิเอายืน
หันดิหันดิพวกกูไม่หนีไปหรอกไอ้เหี้ย
ไม่ต้องกลัวกูหนีกูก็อยู่ตรงนี้เนี่ยนี่ประสบการณ์เขาโชคโชนเนี่ยดูเป็นตัวอย่างเกซี่โชว์ดิ
มา ไป พี่มาค่ะ
ค้างชื่อเลยครับค้างชื่อเลย
หายมาทำไมวะ
พี่มาค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไปดีกว่าไม่เอาขนลุก
ว้าย
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
กลัวอะไรกันวะ
อ๋อก็แค่สะพานหัก
กลัวอะไรกัน
นี่สะพานแม่งเหมือนตัวยาเลยคำรามเลยวะปั่นนะ
ปิดมั้ง
อ๋อแล้วปิดทำไมอ่ะ
เปิดไปเข้าถ้ำกัน
นะไปติดตามกัน
มันคือการบังคับว้าวนี่มันรังแมงมุมชัดๆ The Lord of the Ring
The Brother ว้าว
อ๋อค่อยๆดันไปเรื่อยลุมดันเร็วลุมดันเร็ว
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเห็นหัวเลย
ถึงละถึงละ
ฝั่งไหนเดียว
ซ้ายขวา
ขวาร้ายซ้ายดี
โอเคเราไปไลฟ์
ไปขวา
ขวาลายไป
ไปขวา
ผี
ยอม
เจอปีฝรั่งใช่ไหมเนี่ย้
โอ
โอ้ my god ดูข้ามได้
ระวังเจอกิกกี้นะ
ตื่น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 
ไม่ได้ผีสักตัวเลย
เดี๋ยวทำไมทำไอ้นี่ก่อนหน้านี้
โอ้ ย
มาแล้
โอ้ยโอ้ยเฮีย
ว
ไมเคิลแจ็คสัน
มันคือใครอ่ะ
ไมเคิลแจ็คสัน
อ้าว
ไมเคิลแจ็คสัน
ตึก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 
ดึง
ตึกดึงดึงตึกตึกดึงดึงตึกดึง
ดึงดึง ดึงเฮ้ยเฮ้ย
เอาสวัสดี
อ้าวเกิดไปได้
มี jump scare ปะ
มันมีแต่มันโง่มากเลย
โง่แค่ไหนโง่แค่ไหน
หน้ามันนิ่งๆเลยอะ
ไปทางนี้ไปทางนี้ดีกว่าพวกมึงไปทางนี้
ตึกดึงดึงตึกดึงดึง
ทันเหรอ
เออ
ตึกดึง
ทันเหรอทันเหรอมัน moonwalk มาแล้วนะ
ที่ผ่านของจริง
กูเหนื่อยว่ะกู
ทางตัน
เหี้ยเนี่ย
เหนื่อยแล้ว
มัน moonwalk มาแล้วนะ
เฮียตึกดึงดึงตึกดึงดึงตึกดึงดึงอ้าว
หาย
เฮ้ยเสียงเงียบแล้วเสียงเงียบแล้ว
ร้องเพลงมันฟังทำไม
ไม่ กู
ว่าชิบหายมีควายชิบหายมีควาย
Get out bro get out bro ตึกดึงดึงดึง
ชิบหายมีควาย ชิบหายมีควาย
ไอ้เฮีย
โอ้โดน moonwalk ตายโดน moonwalk ฆ่าตาย
คืออะไรวะ3 ปีคืออะไรวะ
3 ปีที่แล้ว
เอ็กนี่เอ็กนี่ไม่รู้แล้ว
อ๋อ เล่น
เฮีย
เหมือนนี้ป่าวะ
โอ้ยโอ้ยมันไอ้ตะ
อะไรอะไอเกมอะไรซีฟูอะ
ซีฟูเหรอ
ตอนนี้เด็กลงตอนนี้เด็กลง
ญี่ปุ่น
อีซีดอูเดอ
ไอตอนตายอะที่พูดปุ๊บก็ตายเลย
ตายเกินไปแล้วแม่งแก่ขึ้นเรื่อยๆพวกกูจะแก่ขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยมึง
ไม่รู้ว่าฉันรอดเนี่ยตอนเนี้ย
มาแล้วมา
ระวังถ้ามาถ่ายนั้นมึงตายมึงจะแก่ขึ้น3 ปี
ไม่หวัดดีครับพี่ใหญ่อย่าเพิ่งฆ่าผมพี่แหละ
โอ้โหเสียง
ไอ้เสียงแม่งโคตรดังเลยไหม
ไหน
กูอยู่มุมนี้กูรอด
ไอ้ยมุม
มันไม่ใช่ทางออกเว้ย
กูอยู่มุมนี้กูรอด
โอ้ยไม่ใช่ทางออกเว้ย
เนี่ยมุมรอดเนี่ยมุมรอด
3 ปีก่อนหน้าดีโอ้พวกกูโดนย้อนเวลา
This is Bude เอือตาย
เอ๊ะทางนี้มีทางไปทางนี้มีทางไป
เจอพลังบูเดกูหน่อยเฮ้ย กูตาย เออรัก้
เอ ย
การตายไปหมดแล้ว
กูวิ่งตามหลังกูวิ่งตามตูดเลยอะ
เลี้ยวซ้ายดิเลี้ยวซ้ายดิทางไม่เคยไปอย่างเงี้ยหาดู
ไม่ได้ ลา
เดี๋ยว
easy
ก่อน
เป็น
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอยากตาย อย่า
เอาไปแหละ
อ้าว
ตึกตึกตึกอ้าว
เฮ้ยกูเจอออกแล้วเฮ้ยไหนระวัง
แล้วขอทุกคน
อะไรฉันอะ ช่วยด้วยมันเอ็มบอร์ดมันรู้ว่าฉันอยู่ไหนช่วยด้วย
โอ้โหมันดักแล้วนะ
เดี๋ยวกูไปรับก็ได้
ช่วยด้วยมันตามหลังอัวมาเลย
ตามแสงมาเห็นแสงกูเปล่าอ๋อไอโอเคไอ้นายมาแล้วไอออมไปไหน
มันไม่ได้จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ไอออมจะอยู่เป็นเมียมันใช่ไหมโอเคไป
<laughs>
เมียหน่อยเมียหน่อยเฮ้ยเป็นแสงไอออมนี่ เออนี่ไอออมมันรอดจากรูตุดว่ะรีบ
เอานี่มาเร็ว
โรงแรม
ไปก่อนที่จะโดนปล่อยวิทยายุทธเข้ารูตุด
ใต้ดิน
อย่าออกมือแล้ว
ไอ้เซ็กซี่และโซ่แม็กซ์เอมอ
โอ้โหแม็กดอปะเนี่ย
อย่าทางยาวจังวะกูกลัวความมืด กูกลัวที่แคบ
ไม่มีประตูแดงกับประตูขาว
ทำไปทางไม่แยกนบ
อะไร25 24
มันมีบางอย่าง อะไรอะไรอะอะไรอะไรอะ เฮ้ยเสียง
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮียกูว่าแล้ว
อะไรไดโนเสาร์เหรอ
ไม่มันคือไอ้เด็ก
มันต้องเป็นเทพเฮอร์คิวลิส
เดี๋ยวนะ
เฮอร์คิวลิสแน่เลยว่ะ
บอกว่าเราต้องเปิดลิ้นชักด้วยหากุญแจ
โอ้
พี่ชักตรงนี้
เราต้องเปิดลิ้นชักหากุญแจด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันจะมีลิ้นชักข้างนอกให้มันเปิดได้เลย
อันนี้นี่เจอประตูเปิดได้ อะไรอ่ะมันล็อกอยู่มันต้องใช้ ทีม
กุญแจ ก็กุญแจ
นี่
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยอย่านี่
ได้เว้นได้กุญแจห้องนั้นแล้ว
มูดามูดามูดาไม่มีประโยชน์ไอ้
ปาปโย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 
เฮอร์คิวลิส
น่าใจเนี่ย
ใช่กุญแจเปิดห้องเมื่อกี้ไง
กุญแจ
ใกล้ๆเลย
ประตูทองคำอ่ะ
เปิดดิ
เฮ้ย
โอ้เปิดแล้วโอ้แม่งห้องแม่งขยะ
เปิดสิ
มันเปิดประตูลิฟต์แล้วเนี่ยมันเปิดแล้ว
กุญแจเปิดแล้วอย่าไปกด
เสียงโคตร
แค่ไปที่ลิฟต์นั้นอะ
วับเลยดีกว่าเข้าลิฟต์วับเลย
มานี่เร็ว
เร็วเร็ววิ่ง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  ก่อนที่เฮอร์คิวลิสจะมา
อ้าว กำลังโดนวับ
ไม่กูแม่งวางทีละคนโคตรช้าเลยเอากูไปก่อน <laughs> บ๊ายบาย
อุ้ย
God กับฟอร์มโอลิปปะทอง
เฮ้ยผีหลอก
อุ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวว่าอย่างนี้จะเป็นเหมือนไอ้พวกวิปปิ้งแองเจิล
อะไรเนี่ย
ไอ้ที่หันหลังให้แล้วตามเหรอ ด้านหน้ามีอะไรแปลก
เฮ้ยใครร้องไห้มีคนร้องไห้มีคนเสียใจ
ผีร้องไห้
<laughs> ผีร้องไห้
ไว้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดอกเขาแม่งไม่พ้นเว้ย มาเกาะหน้าเลยมันรู้ทันกู
อะไรอะอะไรอะมีอะไรอะ
ลองเดินมาลองเดินมาลองเดินมา
มีอะไรมันคืออะไรบอกมารายละเอียดบอกมารายงานมา
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
ผู้หญิง
เข้าประตูมาแล้วอ่ะ
อ้าวกูวับ
อ้าวไม่โดนว่ะ
โดนนี่แม่ง
ตัวอะไรนี่อีกแน่เลยวะ
งดงามซะเหลือเกิน
ต่อไปเราต้องเจอแม่แน่เลย บิ๊กมัม
ออมดูแต่ละรูปดิ
เห็นเลย
เฮ้ยนี่ไง
โอ้ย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 มันวิ่งไปความมันไอ้นายวิ่งเนี่ย
ยาก
เดี๋ยว
เฮ้ยกูเจอของแล้วกูเจอของแต่มันต้องทำอะไรสักอย่าง
มันวิ่งหนีอะไรอ่ะ
เว้ย
แม่งวิ่งโคตรไวเลยเว้ย
เชี่ย
ชิบหายชิบหายแล้วเฮ้ยไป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 ดิเสียงมันมาตามมาเร็ว
เชี่ย
เอาไอ้นี่หาย
เอกดีหายตัวไปแกเห็นเอกดีหรือเปล่า
มันตายไหม
ล่าสุดเห็นแป๊บเดียวไอ้นี่ยังไม่ตาย
เอกดีหายไปไหน
นี่ไงเราเจอผีพ่อผีลูกไปแล้วต่อไปแม่นี่ไงแม่มาแล้ว
แม่
The Mom
กับแม่
เดี๋ยวมัม
นี่แม่
กับแม่เย้
เว้ยที่ตัวขาด
ว่ามันต้องหาทุกอย่างเพราะเมื่อกี้กูเจอของแล้วมันต้องหาของแถวนั้นเลย
ทำไมแม่งอะ
ไอ้เหี้ยมันดูปุ๊บอะ
ดูไม่ไม่
พูดไปช็อตไป จะบ้า
นะ อะไร
ไม่
เด็กดีมึงไงพูดไปช็อตไป
มาดูตอนเปิดใหม่
เอาลูกแก้ว
เหี้ยแล้ว
บอลบุกบอล
ไปมาไปมาไปมา
เฮ้ย
ทำไมวะไม่กูเป็นไร
มาไม่มึงเป็น แค่นี้พอไหม
มันมาเลยเนี่ย มันยังมันมา
ร้องอะไรวะรำคาญ
หัวหวน
จังหวะนี้แหละ
ใส่เกียร์หมาสุดชีวิต
แย่
ใครมันเลี้ยงช้างในนี้วะ
ไม่ฟังกูก่อนกูเห็นอันนึงที่มันมีสีแดงแล้วมันมีกิ่งไม้กูให้กูเดาอ่ะมัน
ทำไมต้องฟังมึง
ทำไมกูต้องฟังมึง
มีกอไฟ อยู่ตรงนั้นด้วยเอาไอ้เหี้ย ครับครับครับมึงไม่ฟังก็ได้นะแต่มึงครับ
ไอ้ยงร้อยใจวิ่งไม่วิ่งร้องไห้ไปแล้ว
พี่ตังไอ้นายพี่ตัง
ลาก่อนโลกวันนี้
ไม่หาดิช่วยหา
มันไม่มีโอกาสวิ่งหนีอยู่
เฮ้ย
เอาไปหาอีกดิ
ใครมันเลี้ยงช้างอีกแล้ว
เจออันหนึ่งแล้ว
เอาไป
เฮ้ย
หลุดกันหมดหลุดกันหมดบอกเลย
เอ้ ย
เฮ้ยจะน่ากลัวตรงไหนเลย
ดีด้วยกันไหมเนี่ย
มัน
รู้สึกชินกับเกมผีแล้ว
อันเดียวกันเว้ยเราเจอแล้ว
รู้สึกชินแล้ววะ เลิกร้องดิเฮีย
ฮะ
เลิกร้องงอแงเป็นเด็กไม่ได้ชิบหาย
แม่งร้องอย่างปลอมเลย
อ้า
ร้อย
แสดงตัวอย่างมาดิเราแบบจริงใจอ่ะ
ไอ้เวทโดนด่าไม่จริงใจ อันนี้ปลอมกว่าเว้นอีกนี่
ไอ้นี่โคตรเฟกเลย
อ๋อ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงมันมาเสียงมันมาเสียงมันมา
ที่มันมีกิ่งไม้เนี่ยมันต้องเอาไงนั่นแหละ
หาอะไรมาเผาดิ
ไปไป
มันมาแล้ว เอ้ยตรงสุดตรงนั้นเป็นอะไรไม่เคยเดินไปเลย
มันเป็นกิ่งไม้มันปิดอยู่อ่ะเราต้องหาอะไรมาออก
มันดักหน้าสปอนเนี่ยเราออกไม่ได้เนี่ยมันดักเอ้ยมันกูออกไม่ได้เลย
อีเพิร์ด complain แล้วไม่พอใจเว้ย
กูดักกูออกไม่ได้จริงๆเนี่ย
ไม่เจออะไร
เราออกแล้วกูตายทีมันยืนแช่เลย
ไม่
ทำอะไรเนี่ย
อ๋อกูรู้ละ
เออ
อ๋อเอาไปให้
เฮ้ยเดี๋ยวมันช่วยอะไรได้วะ
กูรู้ละ
ไอ้ตรงนั้นเปล่า
นั่นน่าจะไอ้กิ่งไม้น่ะ
นาย
กูอยากออกจากสปอนในหาละกูออกไม่ได
นี่ไง
้
มา
เฮ้ย
นี่ไง
ไอ้นี่
มันมาแล้ว
เป็นหนึ่งนี่มันแค่เป็นหนึ่งเองอะ
ว้า
กูไม่เข้าใจในเรื่องเกม
ไม่เข้าใจมันจะสื่ออะไรครับ
เหี้ยอะไรวะ มันจะสื่ออะไรกับพวกกูวะ
เราเล่นแล้ววะ
End of chapter 1
แล้วก็จบไง
แค่เนี้ย
อ้าวไอ้กูกลับมาแล้วแม่งก็ซูมเข้าประตูอีกรอบ
จบแล้ว ยังไม่มากพอ
ต้องการมากกว่านี้
มากกว่านี้มากกว่านี้มากกว่านี้
หมอ Remember job to do แต่ว่าเจอเทพโพไซดอน
โอ้ไซดอนวัด
อะไรวะกูไม่เข้าใจ
ประตูโดราเอมอนเหรอประตูโดราเอมอนเหรอ
กูไม่เข้าใจจะสื่ออะไร กูทั้งหมดนี้เกิดเพราะแม่กูปลุกกูแล้วกูโดนทิ้งไปป่าแล้วอยู่ๆกูก็มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เขาทำ
กูมาตกปลาแล้ว
เข้าบ้านแล้วก็ไอ้นี่คฤหาสน์อยู่นี่ไงวะ
Nightmare is a nightmare
ลืมเปิดประตูอะลืมเปิดประตูปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ยมึงเปิดเปิด
ใช่
จะทำเหี้ยอะไรเปิดดิ
เรียกกว่าจะเข้ากันได้
เปิด
แล้วกูต้องไปไหนต่อเนี่ย
เป็นไหนก็ได้โตแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบิ๊กเกตอีกแล้วกูเกลียดเดินป่ากูเกลียดป่า
อุ้ยขันละขันละขันละ
ยุงเยอะโอ้ยโอ้ย
โอ้ยแหลกไอ้เหี้ย
โอ้ยแหลกเอ้ยขันละเอ้ยขันละโอ้เดี๋ยวนะที่
ไอ้เหี้ยนี่มันคฤหาสน์
นี่ที่ไหน
วีปิ้งแองเจิล
อะไรเล่นซะนี่
ฮะ
เฮ้ยข้างบนนั้นมีคนยืนมองอยู่
เอนเชลีเชน
เอ้ย
ตัวเชี่ยแล้วเอชลิเชน
ไปเถอะ
โอ้ดิโอนี่แบบเดบบายเลยวะเนี่ยโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยพวกกูเตี้ยชิบหายไอ้สัส
บอกแล้วโลกมันสูงเว้ย
ตัวเราเล็กอะสังคมมันใหญ่
เฮีย เฮีย
โอ้ยเนิร์ด
ไอ้เหี้ยวิ่งดิ
เดบบาย
เอาเฮ้ย
เฮ้ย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 
เอาเฮ้ย
เอาเฮ้ย ว้า
เอามาครับเหรอ
บังคับกูตายอีกเลย
โอ้ หัวฉันโอ้ไอ้เหี้ยกูเล่นจะกูวาดรูปแห่งความทรมานออกมาได้เนี่ย
ใช่นะ
เคยเห็นวาดรูปแห่งความทรมานนะ
หน้าตาเป็นยังไงลูก
โอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยพังหมดสมองเลยเหี้ยเล่นไปเล่นไปเล่นมาเราจะเกิดความทรมานขึ้นมาแล้ว
หัวฉัน อะไรอะดูเหมือนว่าฉันต้องการกุญแจ จะบอกนะมันมีกุญแจมันมีประตูบางอันที่มันเปิดได้
เอาล่ะเพื่อนๆเรามาเล่นเกมปิดประตูกันเถอะ
เอ้ยนี่ไง
ก็เมื่อกี้เปิดไปแล้วเห็นเปิดได้เลย
บานเปล่าคิดไปเอง
เฮ้ยอย่ามือมึงบังดิ
มึงก็
อ๋อ
โอ้ย
ไม่ มันต้องกดคลิกซ้ายเมื่อกี้เพื่ออะไรก็ไม่รู้
เพื่ออะไรวะ
อะ บายเกียว
แอมเบียน
แอมเบียนโอ้โหพัดโมโฟเบีย
ใครมาขับรถเวลานี้
อะไรอะไรอุ้ยหนูน่ารักชิบหายเลย
เจอรี่
ไอ้เหี้ยเจอรี่ ฮัลโหล
ตัวอะไรวิ่งอ่ะ
Holy fuck
ตัวอะไรวิ่ง
โอ้ Holy shit Holy shit Holy shit
เฮ้ยเจ็บโอ้โห อ๋อนี่
กูเกลียดประตู
ปั่นเครื่องใช่เลย
เดดบาย
ห้องไหนปั่นไปแล้วเปิดประตูทิ้งไว้นะจะไม่ต้องเข้าซ้ำ
เจอแล้ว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 
กูเนี่ยแหละ
ปั่นเลย
สุดท้ายสุดท้ายไม่ช่วยอะไรเลยไม่ต้องพูด
ปั่นคนเดียวก็ได้นี่หมดแล้วนี่
อ้าวไอ้เหี้ยกูตกไอ้สัตว์หูกู
<laughs>
ไอ้เหี้ยขนาดกูลดเสียงเยอะชิบหาย
เสียงแม่งโคตรดังเลย
9/8
เดี๋ยวนะมันบั๊กแน่เลยไอ้9/8มันมาจากไหน
What
ว่ามันก้าววะ
หรือว่าเหตุเกิดมันบางสิ่งบางอย่างวะ หรือว่าไอตอนที่ไม่กับออมันกดพร้อมกันพอดีวะ
หรือว่ามันเป็นภาพลวงตา
มันเป็นภาพลวงตา
พวกมึงทำเกมบั๊กเหรอ
กูทำอะไร
เกมดีเหลือเกินไอ้เหี้ยกูให้0 เต็ม 10ไปเลยสัตว์
มันมาอีกแล้ว
เฮ้ยกูเป็นบ้าแล้ววะ
พากูไปจากที่นี่
กูไม่ผ่านแต่ว่ากูเปิดครบแล้วแต่ทำไมมันเริ่มกัน มันมี9อันวะ
แม่งอะไรว่า 9/8
ไม่รู้ว่ามันบั๊กหรืออะไรแต่ว่าหาครบแล้วมันไม่มีอะไรต่อเว้ยแล้วแม่งก็เกินมาอันนึงไอ้คนวางแมปแม่งวางเกินมาใช้นิ้วตีนับเว้ย
หือ
โอ้
แตกไอ้เหี้ย
ไปแล้วไม่อยู่ดีกว่า
ไอ้เหี้ยพวกมึง give up กันแล้วเหรอมันคือไม่ได้ว่ามันเล่นไม่ผ่านเว้ยคือมันไม่ยอมไปต่อให้เหมือนมันบั๊กหรือสักอย่างเว้ยจริงจริง